ไปสามผัวเมีย กระเป๋าของอีอ้อย และกระเป๋าของโฟก ต่างกันมากจ้า ขอบคุณครับ อ้อยนั่งหน้าไป น่ะ นั่งหน้าเองเลย ถึงแล้ว สุวรรณภูมิที่ฉันใฝ่ฝัน วันนี้เราเช็คอินกับไทยเวสเจ็ตโอ้ยไม่ใช่สิเวสเจ็ตแอร์ไลน์สายการบินเวียดนาม โหยตอนนี้บรรยากาศคึกคืนมากเลยทุกคน คนเริ่มออกมาเที่ยวกันแล้วนะหลังจากที่เปิดประเทศ ตื่นเต้นว่ะตื่นเต้นชิบหาย ตอนนี้เรารอเพื่อนร่วมทริปอีกหนึ่งคนว่าเป็นใครไปดูกันเลยจ้า และนี่คือโฉมหน้าคนที่บอกว่าจะมา9 โมงจ้า
ก็มา 9โมง
ตอนนี้กี่โมงแล้ว
9โมง
9 โมงอ่ะไหนขอเช็คเวลาขอดูเวลาสิ นี่ไงสายไป10 นาที ต้องรับผิดชอบโดยการจ่ายค่าส่วนต่างทั้งหมดของเพื่อน <laughs> ในที่สุดครบแล้วครบทีมถึงอ่ะมึง เนี่ยคิดถึงอีกไอเนี่ย ไอที่เลื่อนๆเนี้ยมึง <laughs> กล้วยเป็นของเหลวไหม กล้วยเป็นของเหลวไหม ไหนขอดูกล้วยหน่อย ไม่ใช่กล้วย <laughs> กล้วยเป็นของแข็ง
นี่ไงเป้าเป้านั่นไงนี่ไง เพิ่งลงจากเครื่องเซตตะกี้นะครับผมแล้วก็จะบอกว่า จิต้าเนี่ยตั๋วเครื่องบินเนี่ยเขา จองล่าสุดไปเมื่อเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานะครับ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเขาก็เลยต้องเลื่อนตั๋วนะครับ แต่ว่า เวียดเจ็ตเนี่ยเขาก็ใจดีเนาะเขาก็เก็บ วงเงินตั๋วไว้ให้เขานะครับ ซึ่งเขาเดินทางไป4คน แม่นกะครับ
แมน
เดินทางไป 4 คน
แมนก็
แล้วเขาก็มีเงินเก็บอยู่ในระบบของเวียดเจ็ตเนี่ย 4,000 กว่าบาทนะครับ แล้วพอมาจองในช่วงนี้เนี่ย ตั๋วเครื่องบินก็อาจจะแพงขึ้นมานิดหน่อยเขาก็จ่ายค่าส่วนต่างแถม3คนละ300กว่าบาทเท่านั้นเองครับ ประมาณคนละ 1,300 เองครับ ช่วง
โอ้ถูก
ทุกขนาดเลยครับผม
ขนาด ถูกขนาด
ช่วงเสาร์อาทิตย์นะครับ ตั๋ว
สาวอะไรนะสาวติด
เดิน เสาร์อาทิตย์เดินทางช่วงวันเจ้าอย่างเงี้ยครับ ตั๋วแค่ 1,300 เองนะครับ
เออ
ก็ถือว่าเขาได้ตั๋วที่โอเคเนาะ
กินกล้วยให้ดูหน่อย อ๋ออ๋อ อ๋อนะโอ้ โอ้ย skill เธอดีนะ skill เธอดีนะอ้อย
ช่วยหน่อย
อ่ะร้องเพลงให้ฟังหน่อยได้ไหม
ขอช่วยหน่อย
โอเคเอาเพลงอะไร
ทะเลสีดำ
ทะเลสีดำโอเค
ไม่มีแสงไฟ
เออ
ดาดาดา
มองไม่เห็นทาง หรือไม่
เอาว่างเหรอ เธอไปหมดแล้วค่ะ
เอ๊ะ หรือไม่ ตอนนี้เรากำลังไปท่าเรือนะทุกคน เพื่อจะไปขึ้นเรือไปเกาะพีพีเราขึ้นเรือโดยอะไรนะปื้มสปีดโบ๊ท
ใช่แล้ว
สปีดโบ๊ทใช้เวลาประมาณ
1 ชั่วโมงครับ
1 ชั่วโมงโดยประมาณนะทุกคนตอนนี้เราถึงที่ท่าเรือแล้วเช็คอินแล้วเรียบร้อยก็คือการเช็คอินจะต้องโชว์บัตรประชาชนพร้อมผลตรวจโควิดด้วย2เข็มเดี๋ยวท่าเรือน่ารักมากเขาจะมียาแก้เมากับน้ำนะฮะทุกคนสามารถทานต้องทานก่อนครึ่งชั่วโมงรอบเรือของปองกับเพื่อนนะอยู่ที่ บ่ายโมงครึ่ง นะ อุ้ยเป็นการนั่งสปีดโบ๊ทในรอบ2ปี ไป ถึงเกาะแล้วจ้า โอ้ยจะอ้วก เกือบถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูไม่ได้นะ เรือกระแทกแรงมากคลื่นโคตรสูง ตอนนี้ข้าวจุกอยู่ที่คอแล้วจ้า โอ้ รอด ใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ1ชั่วโมงนะครับ โอเคมาถึงแล้วต้องจ่ายค่าธรรมเนียมก่อน
20 บาทนะคะ ค่าธรรมเนียมคนละ20 บาทนะคะ
โอ้ยน้ำใสมาก น้ำใสเห็นปลา เห็นเบอร์เกอร์คิงด้วย อ่ะระหว่างที่เดินไปรีสอร์ทนะครับอยากให้ดูบรรยากาศอันนี้เป็นเกาะแมวหรือเปล่า แมวเยอะมากเพิ่มลองมันกัด <laughs> เนาะลมไม่ดี นี่เรามีแบบสอนดำน้ำเนี่ยตรงนี้ดำน้ำได้แล้วอะ น้ำใสมาก อากาศวันนี้ก็โอเคนะครับ ฝนเพิ่งตกไป ถึงแล้ว <laughs> โคโค่บีชรีสอร์ท
ไปดูกันเย็น
เพราะว่าเขาใกล้กระบี่ภูเก็ตกินเหล้าได้มันเปิดร้านเหล้าเนาะ
ๆกินได้กินได้เด็กๆที่นี่เขาก็ไปกินกันอยู่
โอเคหมายถึงว่าเรากินเด็กได้
ใช่ กินได้เลือกจากชาวเดีย
แม่กินเยอะไหมได้กิน
ไม่ได้กินเลยค่ะ
โก โกหกสายตารู้เลย เดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูห้องนะครับว่าห้องเป็นยังไง อันนี้เป็น ระหว่างทางเนาะที่จะเดินไปถึงห้อง เขาจะมีห้องหลายแบบทุกคน อันนี้ก็แบบเป็นเหมือนบังกะโล เนี่ยธรรมชาติมาก ไม่คิดเลยว่าอยู่เมืองไทยนะเนี่ยอะ ถ้าดูบรรยากาศเหมือนอยู่บนเกาะแบบฮาวายอะไรอย่างเงี้ยเนาะ คุณแม่นอตโตะนะครับก็คือเป็นผู้จัดการที่นี่บริการดีมากทุกคน สามารถติดต่อได้เลยนะครับ Coco Beach พร้อมให้บริการโดยคุณแม่นอตโตะ
ห้องพักเราจะไม่มีม่านนะครับ เป็นแนว outdoor ล้อเล่น
อยากเอาดอเหรอจ๊ะ
ไม่จ้า
ขอบคุณครับคุณแม่เดี๋ยวเจอกันครับขอบคุณครับพี่
นี่นะครับ ห้องเราก็จะเป็นแนวแบบ เขาเรียกว่าชาวเกาะ ตกแต่งด้วยเขาเรียกว่าอะไร
บาหลีอันนี้เป็นสไตล์บาหลี
แนวแบบ แบมบูอย่างนี้
บัมบู
อันนี้เป็นเขาเรียกอะไรมินิบาร์นะครับ เราจองมาแบบว่า เป็นฟรีมินิบาร์เลยนะครับนี่ ก็จะมีเครื่องชงกาแฟให้ด้วยนะ แล้วก็อันเนี้ยทานได้หมดเลยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตู้เซฟแน่นอน
ตู้เซฟ
แล้วก็เสื้อคลุมนะครับ เวลาอาบน้ำหรือว่าออกจะไปแบบไปว่ายน้ำอะไรเงี้ย ก็คลุมมาไปเล่นได้ครับผม แล้วก็ มาดูห้องน้ำกันเลยดีกว่า เดี๋ยวเปิดไฟก่อนนะครับ นี่ห้องน้ำโอ้โห
โอ้ยห้องน้ำสวยไหม
อันนี้ขนาดว่าเป็นแบบห้องพักแบบใช้ไม้ไผ่ตกแต่งนะครับ แต่ก็ พอมาห้องน้ำ
ก็ดูพรีเมียมอยู่นะ
ดูโอเคมากเลยครับ ดูสิครับ
ดูไม่ใช่แบบน่ากลัวแบบตกแต่งด้วยไม้ไผ่อะไรเงี้ย
นี่ครับ ไม่ว่าจะเป็นครีมอาบน้ำหรือว่าสบู่ล้างมือมีครบนะครับใช่
เขาก็มีให้หมดเนาะ โอเค amenity ก็คือครบ
อะไรมันชื่ออะไร
นะ amenity เตียง
ไม่ต้องตัดนะ อันนี้ไม่ต้องตัด <laughs> อันนี้ไม่ต้องตัด
<laughs> แหมก็ผิดได้นิดนึง
เดี๋ยวขอสำรวจตรงนี้หน่อย ไหมไอ้มีได
ไม่มี อันนี้มันเป็นตู้กระจกไง
เฮ้ยมีไดนี่มีถุงให้ด้วยแบบเวลาแบบพอไปเล่นน้ำมาแล้วมันเปียกไง
มีได้ ช่วยเปียก ไหนอะ
ป่ะ
ความนุ่มของเตียงเป็นไงอันไหนลองนั่งเจ๊
ให้นั่งเลยเหรอ
นั่งเลยทำไม
1 2 3โอ้เฮียโคตรนุ่มอ่ะ
โอ้โห
โคตรนุ่มๆจริงนุ่มจริงนุ่มจริง แบบสุดยอดมากใช่แล้ว
ใช้ได้ใช่ไหม อันนี้เป็นห้องพูลบีชนะทุกคน
อุ้ยเลอะ เตียงนุ่มมากครับ ตอนนี้เราจะมาดูนี่ front ของห้องนะครับ เป็นแบบเขาเรียกอะไรเป็นแคร่แบบ
เป็นแคร่
เป็นแคร่ที่ทำแบบไม้ไผ่แต่ว่าเป็นอยู่หน้าห้องไงเป็นระเบียงแบบน่ารักน่ารักอะไรอย่างนี้
ใช่
นี่เจอน้องแม่อีกแล้ว ไปนอนห้องพี่ไหมลูก นอนห้องพี่ไหม นอนห้องพี่ไหม
นี่วิวของเราเป็นอะไร เป็นสระว่ายน้ำ
ใช่ตรงนู้นก็จะเป็น
เป็นหาดทรายใช่เป็นทะเล
ทะเล ใช่แล้ว
อยู่หน้า front เลย
นี่ น้องอยาก
โอ้ยทุกคนอันเนี้ยบอกเลยเด็ด มาเราต้องสั่งนะสตูเนื้อ เนี่ยมันบดอะบดละเอียดมากละมุนลิ้นสุดๆยอมพลีชีพให้กับสตูเนื้ออันนี้ต้องสั่ง ท้องฟ้าวิปริตแปรปรวนทันใด ฝนตก อดไปดำน้ำเลย ฝนไม่ซาเลยทุกคน เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาทุกคนไปกินข้าวเช้ากันก่อนไปดูว่าข้าวเช้าของรีสอร์ทเป็นยังไงบ้าง ไปกินข้าวก่อน ชุ่มฉ่ำชุ่มฉ่ำ ของทางรีสอร์ทนะครับก็จะเสิร์ฟเป็นบุฟเฟ่ แบบนี้เลยทุกคน อันนี้คือโซนกาแฟนะครับ ขนมปัง เนาะ โอ้ติ่มซำ แบบนี้ แล้วก็จะมีผักขมอบชีส โอ้โหน่ากินมาก แล้วก็มีพาสต้าพริกแห้ง โอ้โหเขาทำน่ากินนะ ข้าวผัดไข่สำหรับเด็กๆนะฮะแล้วอันนี้เป็น ข้าวต้มปลา ครับน้ำผลไม้ เฮ้ยน้ำผลไม้น่ากินมากเขาเสิร์ฟเป็นผลไม้สดแบบนี้เลย ใส่ขวดแบบนี้ โยเกิร์ตก็มีนะครับ น้ำส้มน้ำแอปเปิ้ล ผลไม้สลัดโอ้ครบ นี่โคคัส จุกจุก โหย ดีมาก แต่เขาก็ยังมี station ไข่ตรงนี้นะครับสามารถสั่งได้เลยสดๆ
ไม่ต้องถ่าย
ลาดเลย
ชอใส่หน้ามันเลยครับ
ใส่หน้าเปิ่ม
ใส่หน้าเพิ่มเออดิใส่ดิ โอเค
ไม่ทำอย่างเงี้ย
ใส่หน้ากระบอก
ใส่หน้ากลัวไม่เอาเดี๋ยวเปียกโทรศัพท์ ฝนหยุดแล้วทุกคนไม่น่าเชื่อ เมื่อวานแม่นอโตะบอกว่าฝนจะหยุดตอน8 โมงยิ่งกว่าแม่หมอ ว้าว ปอยนิดหน่อย แต่ออกไปได้ เดี๋ยวจะขอ confirm กับแม่นอโตะก่อนเมื่อวานบอกว่าฝนหยุด8 โมง ตอนแรกหยุดไปแล้วนะหยุด 8 โมงปุ๊บพอหลังจาก8
เออนะ
โมงตกต่อนี่แม่นมากนะเพราะว่าจะหยุด8
ตก
โมงแต่ไม่บอกนะว่าจะหยุดหลังจากนั้นหรือเปล่า
จ้า <laughs> แต่ตอนนี้มันหยุดให้หนูแล้วไง
โอเค
โอเคนะคะเที่ยวให้สนุกนะคะบ๊ายบาย
เฮ้ยชาวเลเหรอ เฮ้ยคนขับเรือว่ะ ชาวเลชาวเลคนขับเรือเนี่ยคนขับเรือเสื้อดำอ่ะ ไม่ต้องให้มันไปพี่
ไม่ร้องเร็วนี้
เจ้าแป้นี่มันจักจ้าจริงนะอ้อย
เพราะว่าตอนยอนไง
ใช่ไหมเจ้าใช่เจ้า
ค่ะ
ตอนย้อน
เจ้าค่ะ
วันนี้เราจะไป
ดำน้ำกัน สวยไม่เสร็จ นี่เป็นการแต่งหน้า กบจุดเด่นเน้นจุดด้อย
มึงเข้าใกล้เกินไป
ปื้มระวัง
ไปจริงวะ แบบนี้เลยอ่ะโคตรเหมือนเลยอ่ะผมว่าเขาตั้งอะไรกันอ่ะ
เออลมแรงมาก ไม่ใช่จะอ้วกตอนเนี้ย อ้อย enjoy อ้อย enjoy เออกลัวกลัว
ใจเย็นนะ
ไปแล้วหนึ่ง
ไม่ต้องเยอะ
หล่อมากเพื่อนหล่อมากหล่อเหลือเกิน หล่อจนอ้วกแตก
ตรงนี้สวยไหม
นี่ทุกคนตอนนี้เราถึงที่ดำน้ำแล้วจุดดำน้ำเขาจะให้ดำน้ำตรงนี้อุ้ยหาดทรายขาวมาก
ดันหลอดขึ้นไป ใส่ปาก
ปากใครอ่ะ
ใครไม่รู้ หลายคนแล้วโควิดไม่ต้องสนใจ สวยแน่นอนมึงไม่ลงหรออ้อยไหนๆก็มาแล้วนะ มึงอ้อยคนข้างล่างมันคนละ feel นะ
โอเคกูลง
มันเหมือนมึงอยู่ในแท้ง ป๋องลงไปเลยโดดเลยหนึ่งป๋องอุ้ย อ่ะอุ้ย มีปลาอยู่
มีปลาอยู่ ให้ปลาไปไหนละ
ลงมา
สวยมากเลยมึง
ลงมาดิ
ปลาเยอะมาก
อุ้ย
ขอบคุณนกแก้ว ปลานกแก้วเหรอ อ๋อสวยมากมึงกูต้องลงแน่ๆ
เฮ้ยมึงดูดิ
อ้าว อยากกินมึง ปลาจะกินมึง
ลงมาดิ สวยมากทุกคนสวยมาก น้ำใสมาก เย้
ใครยัง ฉลามก็ชอบกินขนมปังนะ
อุ้ย
ใช่
สนุกเลย
กองกลัวนะ
เทค3เริ่ม คนมันจะเอาภาพสวยอะเนาะ <laughs> ก็ต้องอดทนกันหน่อย
เอายัง
5 4 3 2 1 ขนาดไปฟิตเนสทุกวัน เหนื่อย <laughs> หมดแหง หมดแหงครับ ลิงลิง
มึงอย่าไปเรียกมันมา
เออใช่เดี๋ยวต้อง ไม่ช่วงนี้มีคนด้วยอ๋อใช่ไม่ค่อยมีคนมาใช่ไหมพี่
อุ้ยมันขึ้นมาแล้ว
ไปแล้ว
อีนี่นี่กลัวจริงๆนะดูนะ
มึงเดี๋ยวมันจิกโทรศัพท์ไปล่ะ
กูอยู่ข้างในเนี่ย
มึงจำได้ไหมตอนที่ไปลพบุรีอ่ะ
จำได้
นี่ฮา
อีหาไม่ก็แรงละ
ไปลูก ไปกับเราไม่ได้ไป ไปอยู่สามการไหม ไม่ยอมไปอ่ะ จะไปกับเรา
หิวจริงอ่ะดูดิ
ไปเดี๋ยวกลับรีสอร์ทก่อน พักผ่อนกินข้าวเที่ยง แล้วก็ตอนเย็นก็จะไปถ่ายรูปที่ชายหาด นั่น ชายหาดดีอยู่นะ ชายหาดสวยใช่ กิจกรรมสุดท้ายของวันนี้นะทุกคนก็คือพายเรือคายักจ้า ขอบคุณครับกุญแจห้องอยู่อ้อยไง ไปพายเรือคายักกัน วันนี้จะพายกับปื้มแล้วก็โฟกนะป๋องจะเป็นคนนั่งอย่างเดียว นั่งให้พวกมันพาย นี่คนพายเรือของป๋อง ปื้มเอง ไปพายเรือคายักกันเราก็จะไปถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูว่าไอ้รอบๆเนี้ย สวยแค่ไหนเนาะไปดูกันเลยจ้า ขับให้มันดีๆสิลุง และนี่คือสารคดีเพื่อตามหา สิ่งมหัศจรรย์ของโลกใบนี้
ขวานิดนึงขอขวาขอขวา
ดูสิ ว่าเราจะทำภารกิจนี้สำเร็จไหม
ไม่ขอขวาโฟกต้องขวาโฟกต้องขวาเออต้องซ้ายดิ
เอาขวามันก็กลับมาสิ เฮ้ยเห็นไหมแล้วเขาบอกแล้วว่ามัน
อีนี่พายเป็นปะเนี่ย
ต้องซ้ายลืมเขาบอกมันต้องซ้าย
คลื่นมันเริ่มใหญ่แล้ว
เราจะไปถึงเกาะนู้นเลยไหม
ไม่ไป
อ่ะ
Go
คนขับความคิดเห็นไม่ตรงกันแล้วมึงเอ้ย
ไปฝั่งนู้นได้อยู่
อ่ะเราออกมาไกลมากนะ
โฟกใช่ไหม
นี่อะไรอะ
โฟกขวาขวา
อะไรอะมึงทำให้กูกลัวนะอีปื้ม
อุ้ยไปอยู่เฉยๆกันไม่ได้ไงเดี๋ยวฟาดแล้วก็คู่เลย
อะไรล่ะอีปื้มอะ
โฟกขวาขวาขวาเออโอเคขวาขวายาวเลย
ไม่น่าเราจะไปฝั่งนู้นเราไม่อยากไปตรงนู้นเห็นคลื่นมันซัดแล้วมันน่ากลัวเห็นเธอด้วยปื้มดูคลื่นซัดตรงนู้นสินะ
เอาเหรอกลับแล้วเหรอ เราอยากไปเกาะ
ไหน
เห็นไหมน่ะ
เราอยากไปตรงนู้นเลยอ่ะ
ไม่มันซัดเพราะว่ามันโดนหินไง
ไม่อยากเราอยากที่เป็นมีคลื่นซัดเลยอ่ะ
อุ้ยไม่เอา
อยากไปนู่น
โหมึงจะไปไกลขนาดไหนเหรอ
เออ กล้าปะ
มึงมั่นใจนะ
กล้าไปกับกูปะ
กล้าแต่กลัวโทรศัพท์พัง
นู่นอ่ะ
พังแน่นอนอ่ะ
กูไม่รับผิดชอบ
พอใจยัง พอใจยัง พอใจภาษาเหนืออะไร
พอใจได้ไง
เออพอใจหรือยังมึงส้มตามแล้วนะ
ดอกทอง
อ้าว
ไปหามันตาย
ปันตายอีผี
พอใจ มันเป็นยังไง ทะเล
อ่ะไปเซเว่น พายเรือไปเซเว่นกูเพิ่งเห็นนี่แหละ แต่ซึ่งที่จริงแล้วเดินลัดเลาะรอบตรงนี้ได้แต่ว่าเราไม่ทำธรรมดาเราไม่ทำ
มันพิเศษ
อะไรที่ธรรมดาเนี่ยเราไม่ทำ อะไรที่แปลกๆแล้วลำบากหน่อยเนี่ยทำ แล้วก็ไม่มีเงินด้วย
กูเข้าเรือให้ไหมหรือไง
ไม่ต้องไปด้วยกัน
อย่ากลับมาเรือหายของโรงแรมด้วยนะจ่ายตังค์ด้วย
ดูดิอัปเดตสถานการณ์โควิด เนี่ยถ้าตอนปกตินะคนน่าจะเต็มเลยอะทุกคน ดูดิห้องพักอะไรก็ ทรุดโทรมไปหมดละ ร้านค้าก็ปิดทุกร้าน แต่ดียังมีเซเว่น ให้เราได้ซื้อของ เนี่ยตอนนี้เปิดประเทศแล้วอยากให้ทุกคนมาช่วยอุดหนุนมาช่วยเที่ยวเนาะ กระตุ้นสเกตวะ <laughs> กระตุ้นเศรษฐกิจไทย ช่วยพี่น้องคนไทยด้วยกัน
มาแล้วจ้า
แม่ละเจ้า เนี่ยเห็นไหมคนเหนือยังมาเที่ยวใต้เลย
น้องแมว
เออเนี่ยดูร้านค้าปิดหมดเลยเนาะ ร้านพิซซ่าดูดิ ยังปิดเลยอ่ะโอ้โห และแล้วก็ได้แต่ว่าไม่ได้ที่เซเว่นเพราะว่าไม่มีแอป True Money ไม่มีอะไรเลยที่จะจ่ายเซเว่นได้ก็เลยซื้อร้านชำอุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าไปเลยจ้ะ <laughs> เป็นเลยจ้ะแม่จ๋า โอ้ยอาหารทะเลสดๆ เดี๋ยวเราจะต้องรีบกลับโรงแรมนะทุกคนเพราะว่าเรือคายักพายได้แค่6 โมงเย็นแล้วตอนนี้กี่โมงแล้ว
แต่ตอนนี้
6:50 กลัวไม่ทันเดี๋ยวต้องไปขอโทษเขาไม่เป็นไร โอเคเดี๋ยวไปกินอาหารเย็นกัน
ว้า
ไปอยู่ที่นี่ก็มีแต่กินกับกินแหละเนาะ แต่เวลาอาหารเย็นแล้วทุกคน อ่ะทุกคนมื้อสุดท้ายแล้วแกงเผ็ดเป็ดย่างอันนี้อะไรปื้มปอเปียะกุ้งนั่นอะไรนี่ พาดแซลมอนน่ะแล้วอะไรอีก
ปลาแซลมอน ต้มจืดทรงเครื่อง
ต้มจืดทรงเครื่องกินที่บ้านไหม
ก็ได้นะ
อ้าวได้แต่กินที่นี่
ทีนี้อร่อย
และอันนี้จุดพีคของเราเลยน่ากินมากเลยอะ
สปาเกตตี้
สปาเกตตี้
อะไรอะซีฟู้ดสักอย่าง
สปาเกตตี้ซีฟู้ดน่ะโอเคดูน่ากินมากและอันเนี้ยอร่อยมากทุกคนเป็นชีสทอดจิ้มกับมายองเนสอย่างเงี้ย เดโอเคไปกินกันมื้อสุดท้ายแล้วจ้าเดี๋ยวพรุ่งนี้ข้าวเช้าก็เหมือนเดิม เดี๋ยวพรุ่งนี้มาสรุปให้ฟังกันว่าค่าใช้จ่ายอะไรยังไงนะทุกคนมาเรามาสรุปค่าใช้จ่ายทั้งหมดที่เราจะเตรียมตัวมาเที่ยวในเกาะพีพีและจะมาพักในโคโค่บีชรีสอร์ทเที่ยวยังไงให้คุ้มเที่ยวยังไงให้ราคาประหยัดที่สุดต้องฟังทางนี้เลยจ้ะทุกคน แพ็กเกจที่จองมากับ Coco Beach Resort นั่นก็คือ Refreshing Package 3 วัน 2 คืนราคาพิเศษ 16,000 บาท ราคานี้สำหรับ 2 ท่านเท่านั้นนะทุกคน ห้องพูลบีชพร้อมอาหารเช้า พร้อมรถรับส่งสนามบินกระบี่หรือภูเก็ตก็ได้เลือกเอา 2 ที่เลยจ้ะ และมีเรือสปีดโบ๊ทรับเราที่ท่าเรือไปกับทริปเรือหางยาวเที่ยวเกาะพีพีเล 3 ชั่วโมง ล่องอ่าวมาหยา ดำน้ำดูปะการัง โรสมะ และปิเล๊ะลากูน ต้องไปปิเล๊ะลากูนนะทุกคนอยากให้ไปถ่ายรูปตรงนั้นสวยมากจะได้รูปแบบนี้ อาหารเที่ยงและอาหารค่ำเซตไทยรวม 5 มื้อกินคุ้มมาก สำหรับ 2 ท่านไม่รวมเครื่องดื่ม รับส่วนลดพิเศษ 20%ไม่รวมเครื่องดื่ม มากไปกว่านั้นแถมฟรีมินิบาร์วันเข้าพัก เช็คอินก่อนใคร late check out และฟรีเรือคายักบริการจ้า และที่สำคัญห้ามพลาดเลยที่จะไปดูที่งานไทยเที่ยวไทยที่จะมีอาทิตย์หน้าทางรีสอร์ทแอบกระซิบมาว่ามีโปรโมชั่นพิเศษและเด็ดมาก ๆ ทุกคน ที่จริงแนะนำเลยที่ Coco Beach Resort เพราะว่าทุกอย่างจัดครบ ซื้อเป็นแพ็กเกจไปเลยทุกคนจะได้ไม่ต้องคิดมาก <laughs> จะคิดมาก ไม่ต้องคิดมากเวลาที่จะกินอะไรหรือว่าจะไปเที่ยวไหนนะครับ เขาจัดให้เราทุกโปรแกรมเลย 3 วัน 2 คืนเนี่ยยังน้อยด้วยซ้ำนะกับโปรแกรมที่เขาจัดให้ และอาหารทุกอย่างอร่อย confirm และสั่งเบิ้ล2ได้ทุกมื้อ ทุกคนราคา 16,000 บาท 3 วัน 2 คืนรวมที่พักรวมทุกอย่างคุ้มมาก ๆ นะครับ อยากจะให้ทุกคนนะครับมาเที่ยวกันเยอะ ๆ เพราะว่าช่วงนี้ยังนักท่องเที่ยวน้อยอยู่ แล้วก็มาช่วยชาวบ้านในการซื้อข้าวซื้อของเนาะจะได้เป็นกำลังใจในช่วงเศรษฐกิจโควิดแบบนี้ถูกไหมทุกคน มาช่วยกันแล้วมาเที่ยวกันเยอะๆ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ป่องด้วยเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่ดูกัน และเจอกันคลิปหน้าจ้า บ๊ายบาย